สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาสมมุติกัน ถ้าหาก แอ๊บแบ๊วหรือว่ามือที่3นะคะเอาปัญหาความรักความสัมพันธ์ ไปปรึกษาหมอดู หรือว่าเพื่อนๆสังคมนะที่อยู่รอบๆตัวของแอ๊บแบ๊วเนี่ย เขาจะได้รับคำตอบอย่างไร ส่งบานพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะ มาดูซิว่าบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างหรือว่าหมอดูจะมีมนุษยธรรมไหมนะคะ แนะนำอะไรให้แอ๊บแบ๊ว ลัคนาราศีที่โดดเด่นรักสามเศร้าเราหลายๆคนนะคะ กรณีสมมุตินะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานของคนที่แบบเข้าไปปรึกษาจริงๆก็ได้นะทุกคน ซักไซทาเรียสราศีโนจาธาตุไฟจูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม แอริสราศีเมษธาตุไฟแซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ และนะแอ๊บแบ๊วแล้วก็คนรักเก่าของคุณมี 9 23 18 25 1 13 19 แล้วก็ 22 นะคะ ในกรณีที่แอ๊บแบ๊ว นะคะหรือว่ามือที่3เอาเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ไปปรึกษาหมอดู นะหรือว่าบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเนี่ยนะคะ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างหรือว่าหมอดูจะให้คำแนะนำแอ๊บแบ๊วอย่างไรก่อนอื่นมาดูก่อนว่า สาเหตุที่แอ๊บแบ๊วนะคะ นำเรื่องราวความสัมพันธ์ไปปรึกษาบุคคลรอบข้างเนี่ย มันจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ขอดูสาเหตุหน่อยนะคะว่าความสัมพันธ์ นะก่อนที่จะไปปรึกษาบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร The Chariot นะคะ ก็มีพลังงานของอาจจะเป็นแอ๊บแบ๊วนะคะนี่แหละที่พยายามจังเลย นะที่จะ พาความรักความสัมพันธ์ที่อุตส่าห์จูงมือไปด้วยกันนะคะ รักกันหวานชื่นรื่นรมเพื่อที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนะให้ไปถึงเป้าหมายนะสิ่งที่เขาสองคนเนี่ยคาดหวังไว้ คือการที่ได้รักกันอยู่ด้วยกันนะคะอย่างยั่งยืนยงนะคะเป็น The Wheel of Fortune เนาะเขาเชื่อมั่นว่าความรักนะที่ทำให้เขามาเจอกันเนี่ยนะคะก็เพราะว่าเขาเป็นเนื้อคู่กันพรหมลิขิตจัดสรรให้มาเจอกันฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้น แอ๊บแบ๊วก็จะพยายามที่จะ พาความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไปด้วยกันให้ได้อารมณ์นี้เลยก็มีนะคะใครบางคนที่เหมือนกับว่า เนี่ยนำเรื่องราวนำปัญหานะคะไปปรึกษาเพื่อนนะเนี่ย ทุกคนรู้ไหม หรือว่าอาจจะไปปรึกษาหมอดูก็ได้นะทุกคนรู้ไหมว่าความรักความสัมพันธ์ของฉันที่ได้มาเนี่ย คือแรกๆมันก็มีความสุขนั่นแหละ นะคะประมาณนี้เลยแต่หลังๆมาฉันรู้สึกว่า ความรักครั้งนี้มันเกิดมาจากวิบากกรรมอะไรหรือเปล่านะเพราะว่าฉันได้ความรักมาแบบคือฉันแอบคบกันน่ะ แอบแย่งคนรักของเขามาแล้วก็มาอยู่กินด้วยกันเนี่ยก็ไม่รู้ว่า ทำไมเกิดปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วฉันก็กลัวว่า คนรักเก่าของเขา ภรรยาเก่าของเขา จะมาแย่งคืนอารมณ์นี้คือฉันอยากได้อยากครอบครองอยากเป็นเจ้าของนะไปตลอดชีวิตเลยเพราะฉันเชื่อว่าเนี่ยฉันเจอเนื้อคู่ฉันแล้ว นะแล้วฉันก็จะลงหลักปักฐานนะลงทำธุรกิจการงานร่วมกันแล้วคือฉันไม่อยากจะไปเริ่มต้นใหม่อ่ะเนี่ยฉันเจอเนื้อคู่ของฉันแล้วทำไงดี นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกนะเพราะว่ารู้สึกว่าแอปเบลจะไปปรึกษาเรื่องนี้แหละแต่มันก็อาจจะยังกำกวมอยู่ยังไม่บอกรายละเอียดหรือว่ายังไม่ลงลึกเท่าไหร่ว่า ที่ฉันได้ความรักของ ได้คู่รักคนรักคนนี้มาเนี่ยนะเพราะว่าฉันน่ะ เป็นรักซ้อนเป็นความสัมพันธ์ที่มาทีหลังยังไม่ได้บอกนะคะแต่ในใจอ่ะนะคะจะพูดแล้วแหละเดี๋ยวจะพูดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แอปแบลหรือว่ามือที่3เอาปัญหาความรักความสัมพันธ์ไปปรึกษาหมอดูหรือว่าเพื่อนหรือว่าสังคม แล้วนะคะ ผู้คนนะที่ให้คำปรึกษากับแอปแบลเนี่ยนะคะเขาจะให้คำแนะนำอย่างไร มาดูซิว่านะสิ่งที่แอปแบลไปปรึกษาเนี่ยนะเรื่องที่1 The Magician แอปแบลบอกว่านะคะ ฉันน่ะ มีความรู้สึกเสียใจมากๆเลย แต่ มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วฉันก็อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ด้วย อยากจะมีสถานะที่ชัดเจน อยากจะทำให้ความรักครั้งนี้คือแบบมันมีกันและกันต่อไปใช้ชีวิตคู่ต่อไป และต้องการที่จะมีสถานะที่มันชัดเจนในสังคมด้วย เนี่ยฉันจะลงหลักปักฐานฉันจะลงทุนทำธุรกิจการงานหลายอย่างกับเขาเลยนะกับคนที่ฉันรักเนี่ย แต่ฉันรู้สึกว่า ความรักที่ฉันได้มาเนี่ย คือฉันมีความหวาดระแวง ว่าท้ายที่สุดแล้วถ้าหากแบบฉันจริงจังอะนะในความสัมพันธ์ตรงนี้แล้ว ฉันอาจจะรักษามันไว้ไม่ได้นะคะก็เลยไปปรึกษาเนี่ยไปปรึกษาหมอดูจริงๆนะไปปรึกษาเพื่อนหรือว่าสังคมที่แบบมีความรู้ความสามารถนะคะก็ได้แต่ The Magician คือพลังงานหมอดูครูบาอาจารย์ นะคะพลังงานของผู้รู้ นะคะ ที่แอปเบลไปปรึกษาแล้วก็รู้สึกเหมือนกับเล่าเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาให้ฟังด้วย และคือต้องการที่อยากจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้ไปตลอดรอดฝั่ง ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆ เพราะว่าความรักครั้งนี้มันได้มาด้วยความไม่ถูกต้องแย่งชิงเขามาไงเป็นรักสามเศร้า แล้วก็มีความเครียดอยู่นะคะ ก็ยังกลัวในเรื่องของวิบากกรรมต่างๆอยู่ ครั้นจะปล่อยไปมันก็ไม่ได้นะ ก็มาไกลแล้วเหลือเกินนะ มาดูซิว่าคำแนะนำของหมอดูหรือว่าเพื่อนหรือว่าสังคมที่แอปเบลไปขอคำปรึกษาเขาบอกว่าไง The Judgment The Devil in Reverse 9 เหรียญ 1 ถ้วย เด็กถือถ้วย แล้วก็ The Hermit หมอดูครูบาอาจารย์ก็รู้สึกว่า ผู้นี้น่าที่จะมีจรรยาบรรณอยู่ หรือว่าเพื่อนหรือว่าคนที่แอปเบลไปปรึกษาเนี่ยนะคะ น่าที่จะมีในเรื่องของความน่าเคารพนะคะ มีความคิดความอ่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็บอกว่า อ๋อ นะ สิ่งที่มันเกิดขึ้น เรื่องราวที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ การได้แย่งชิงคนรักของคนอื่นมานะ มันก็จะต้องเจอในเรื่องของวิบากกรรมชะตากรรมอย่างแน่นอน มันมีเวลาสิ้นสุดวิบากกรรมของมัน ความสัมพันธ์แม้จะเป็นครอบครัวกัน หรือว่าอยู่กินด้วยกันมานาน แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็อาจจะลงเอยด้วยการที่จะต้องแยกทางกัน เพราะความสัมพันธ์ตรงนี้นะ เราแย่งชิงเขามา เราได้มาด้วยความไม่ถูกต้องนะ ด้วยความละโมบ ด้วยกิเลสตัณหา ด้วยราคะต่างๆ ท้ายที่สุดแล้ว ผลกรรมมันมี และนะส่งผลรุนแรงต่อความสัมพันธ์ด้วย จะผูกพันกันมากแค่ไหน จะเป็นครอบครัว จะมีกฎหมายรองรับ ท้ายที่สุดแล้ว The Devil in Reverse นะคะ ความไม่ถูกต้องนะ มันก็ต้องสิ้นสุดด้วยวิบากกรรมนะคะ นี่คือสิ่งที่หมอดูหรือว่าคนที่ให้คำแนะนำบอกนะคะ ก็คอยดูต่อไป ถ้าไม่เชื่อก็คอยดูต่อไปว่าวิบากกรรมอะไรจะเกิดขึ้น มีผลกระทบในเรื่องของความสัมพันธ์ มีผลกระทบในเรื่องของการทำงาน มีผลกระทบในเรื่องของการเงินแน่นอนนะคะ นี่คือสิ่งที่อัปเบลหรือว่ามือที่3ได้รับคำตอบจากหมอดู หรือว่าครูบาอาจารย์ท่านนั้น หรือว่าผู้รู้นะคะ และสิ่งที่แอปเบลถามนะคะปรึกษาหมอดู ตอนนี้แอปเบลบอกว่าในความสัมพันธ์เนี่ย เริ่มที่จะมีปัญหาแล้วนะคะเป็นปัญหาความรักที่มันไม่เหมือนเดิม เป็นปัญหาของพฤติกรรมของคู่รักคนรักที่ไม่เหมือนเดิมสามีแฟนก็ได้ไม่เหมือนเดิม นะจากที่เคยรักกันมากๆจากที่เคยเปย์จากที่เคยให้จากที่เคยพูดอะไรก็ฟัง แต่ปัจจุบันนี้ไม่ฟังไม่เชื่อไม่รับรู้แล้วก็ทำอะไรที่แบบไม่ชอบมาพากลน่ะ หลบๆซ่อนๆดูไม่ซื่อสัตย์ดูไม่จริงใจดูไม่มีความรักดูไม่มีความที่แบบเหมือน เรียกว่าไม่เชื่อใจอ่ะนะมีความระแวงสงสัยอยู่ตลอดเวลาแถมยังมีปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามาอีก นะเหมือนเขารายได้ที่เขาได้มานะเหมือนเขาไม่ support ไม่ดูแลเหมือนเก่านะคะเหมือนเดิมอ่ะ นะคะแอบเบลเล่าให้หมอดูฟังว่า ตอนนี้ นะคะ พยายามที่จะประคับประคองชีวิต รักชีวิตครอบครัวให้มันเหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันไปตลอดอ่ะคือแม้เขาจะไม่ช่วย support ค่าใช้จ่ายต่างๆให้เลยแม้จะจับผิดได้ว่าเขาไปทำอะไร นะคะไปแบบ กินใช้เที่ยวเล่น นะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่รับผิดชอบเหมือนเดิมเนี่ยนะคะสำเร็จเทเมาอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่กล้าที่จะว่าเขานะก็อยากจะให้เขาเหมือนกับว่าคือคิดว่าเรา นะคะรักเขามากเขาจะได้ไม่ไปไหนอะไรเงี้ยนะแอบเบลบอกนะแล้วหมอดูบอกว่าไงนะคะ ความรักนะที่มันได้มาไม่ถูกต้อง เราเคยไปแย่งชิงคนรักของเขามาความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานใจปัญหาการเงินนะสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยนะคะจากเดิมเราเคยสวย นะเราเคยเป็นของใหม่นะคะ ไปเหมือนกับว่าเขามาเจอเราอะครั้งใหม่เขาก็ต้องตื่นเต้น เขาถูกอกถูกใจเขารู้สึกว่านะมันน่าสนใจ ส่วนคนเก่าเนี่ยต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานเสียใจ นะคะ ทุกข์ในเรื่องของปัญหาการเงินครอบครัวมีปัญหานะยิ่งถ้าเขามีครอบครัวมีอะไรสายสัมพันธ์ด้วยกันแล้วเขายิ่งทุกข์หนักนะคะ ครูบาอาจารย์หมอดูบอกว่านะคะเนี่ยแหละ มันคือผลกรรมที่เหมือนกับว่าความรักมันได้มาด้วยความไม่ถูกต้องมันก็อยู่ไม่นาน นะแถมมันก็จะมีปัญหาเข้ามาทีละอย่างสองอย่างปัญหาการเงิน นะคะความเจ็บปวดที่คนรักเก่าของเขาอ่ะเคยได้รับเราก็จะเป็นฝ่ายที่ได้รับบ้าง นะได้รับผลกรรมนั้นบ้างนะคะคนรัก ที่เราแย่งชิงเขามาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาจะไปต่อกับเราหรือเปล่านะคะมันเป็นพฤติกรรมนิสัยของคนที่ไม่ซื่อสัตย์เขาเคยหักหลัง เขาเคยโกหกคนรักของเขาภรรยาเก่าของเขาแฟนเก่าของเขามาแล้วท้ายที่สุดเขามาเลือกอยู่กับเราเขาก็นะโกหกได้เหมือนเดิม นะคะนี่คือสิ่งที่ หมอดูหรือว่าครูบาอาจารย์นะคะบอก แอปแบลว่าก็ต้องยอมรับตรงนี้แหละ นะคะก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เพราะนะคะเขาก็เคยทำกับคนเก่าเขามานี่เขาก็เคยหักหลังนี่นะคะและแอปแบลก็ปรึกษากับหมอดูครูบาอาจารย์บอกว่าสิ่งที่เราจะต้องยอมรับคือชะตากรรมนะปัญหาต่างๆแบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่าง ที่นะคนรักของเราเนี่ยนะคะเขาสร้างขึ้น ตอนนี้ สิ่งเดียวที่จะต้องทำก็คือเหมือนกับว่าพยายามที่จะประคับประคอง นะคะพยายามที่จะแสดงออกเหมือนกับว่าเรารักเขาเราอยู่เพื่อเขาเราทำเพื่อเขาแต่เชื่อเถอะ ความดีนะมันไม่ได้สามารถที่จะเปลี่ยนให้คนคนนั้นกลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้ ถ้าเขาเบื่อที่จะอยู่กับเราแล้วเขามองหาความสัมพันธ์ใหม่นะคิดจะทิ้งเราไปเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วกฎหมายก็เอาไม่อยู่ ความดีก็เอาไม่อยู่ นะคะ จิตใจที่ดีของเราเราก็เอาเขาไม่อยู่นะคะมันก็ต้องยอมรับนี่คือสิ่งที่หมอดูอยากจะบอก แอปแบลนะคือแอปแบลรู้สึกเหนื่อย แอปแบลรู้สึกว่าคนรักนะสามีคู่รักคนรักเนี่ย คือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าทำให้แอปแบลนะต้องคอยจับผิด ต้องคอยสังเกตพฤติกรรมของเขาตลอด นะว่าแม้กระทั่งกฎหมายจดทะเบียนสมรสแม้ความถูกต้องอะไรก็แล้วแต่แม้ความเป็นครอบครัวก็ยังไม่ทำให้แอปแบลเชื่อใจไว้ใจได้ว่าจะสามารถที่จะ ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ต่อไปได้และนะหมอดูก็เลยบอกว่า ต้องทำใจเย็นๆนิ่งๆไว้ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะถ้าเรายังมีในเรื่องของวิบากกรรมผลกรรมที่ทำร่วมกันกับเขาอยู่ นะมันก็ต้องเรียกว่ายอมรับทนทุกข์ทรมานไปด้วยกันให้กำลังใจกันนะฝ่าฟันไปด้วยกันนะคะส่วน ในเรื่องของวิบากกรรมเก่าเนี่ยปล่อยให้มันเป็นไปตามวิบากกรรมไปก่อนชดใช้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะเราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราทำอะไรไป นะคะเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือความเป็นครอบครัวนะตอนนี้เวลานี้แล้วก็พยายามประคับประคองไปนะหมุนเงินหาเงินขยันมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะ ให้ชีวิตครอบครัวมันมั่นคงนะคะ เขาไม่หาก็คือสิ่งที่เขาเหมือนกับว่าเขาไม่ยอมช่วยเหลือเรานั่นแหละเราก็ต้องยอมรับเพราะว่า เขาก็ยังไม่ได้ช่วยเหลือครอบครัวเก่าคนรักเก่าของเขาเลยนะคะก็เลยทำให้แอบเบล นะคะเรียกว่าคือเหมือนกับต้องคิดถึงอนาคตด้วย นะคะ แอบเบลก็ถามหมอดูครูอาจารย์บอกว่าแล้วบุญกุศลที่เคยทำหรือว่าที่เคยสร้างร่วมกันล่ะนะคะกับคนรักเก่าเนี่ยมันไม่ช่วยเหลืออะไรได้เลยเหรอ บุญกุศล นะที่ทำเนี่ยนะ อาจจะเหมือนกับว่าแอบเบลอาจจะพูดถึงในเรื่องของการที่เคยสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันมาเคยช่วยเหลือเคย support นะเคยทำหลายสิ่งหลายอย่างร่วมกันกับคนรักเนี่ยนะมันไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยเหรอ นะเข้าวัดปฏิบัติฟังธรรมเนี่ย มันไม่ได้ช่วยบั่นทอน วิบากกรรมเลยเหรอนะหมอดูบอกว่า ความรักที่มันมาด้วยความไม่ถูกต้องเป็น third party เป็นรักสามเศร้า เราทำให้ครอบครัวภรรยาเก่าชีวิตรักของเขาคนเก่าๆเจ็บปวดทุกข์ทรมานเสียใจ นะคะเนี่ยความ ที่เขาเคยมีครอบครัวเนี่ยเราแย่งชิงเขามาเห็นไหม10 เหรียญกลับหัว นะคะเราก็รู้ดีอยู่แก่ใจ นะคะท้ายที่สุดแล้ว นะคนที่เขาเป็นครอบครัวด้วยกันเขาก็เจ็บปวดทุกข์ทรมานฉะนั้น ผลบุญที่เราเคยสร้างไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ช่วยเหลือ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บั่นทอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปฏิเสธการช่วยเหลือนะบุญที่เราเคยสร้างมันหมดไปกับวิบากกรรมที่เราสร้างแล้ว นะคะเราต้องสร้างบุญใหม่เราต้องสำนึก ในกรรมที่เราทำแล้วก็นะเหมือนภาวนาขออโหสิกรรม ให้คนรักเก่าของเขาเนี่ยที่เขาเคย ถูกเราแย่งชิงคนรักมาเนี่ยนะให้เขาอโหสิกรรมให้กับเราซะ นะนี่คือสิ่งที่เราต้องทำได้แล้วก็สำนึกในบาปบุญคุณโทษนะคะ แล้วแอบเบล พูดกับนะคนที่ไปขอคำปรึกษาว่าไง งั้นเราก็ต้องวางแผนชีวิต หรือว่านะไม่ไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าไม่ไป อาฆาตพยาบาทหรือว่าไม่ไปทำอะไรนะคะคือเหมือนยอมรับชะตากรรมใช่ไหมอารมณ์นี้เลยนะคะเราต้องยอมรับในเรื่องของวิบากกรรมชะตากรรมที่มันเกิดขึ้นกับเราสิ่งที่เราทำ นะคะคือสิ่งที่จะต้องทำก็คือเหมือนกับว่าปัจจุบันนี้ แม้เราจะอาจจะเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะ ประคับประคองความสัมพันธ์นั้นไปได้แม้ปัญหามันจะเกิดขึ้น หรือว่าแม้กระทั่งคนรักของเราจะเจ้าชู้แค่ไหนก็ตามเราก็ต้องยอมรับพฤติกรรมของเขาตรงนั้นหรือว่าถ้ามันมีปัญหาในเรื่องของการเงินปัญหาในเรื่องของอาชีพรายได้ต่างๆเราก็ต้องยอมรับชะตากรรมตรงนั้นใช่ไหม นะคะคือมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เลยใช่ไหมอารมณ์นี้นะคะ หมอดูบอกว่าใช่ มันต้องยุติด้วยการจบด้วยการจาก ด้วยการพังพินาศนะคะเราเคยทำชีวิตครอบครัวของเขาพัง และตัวเราก็ต้องรับผลกรรมตรงนั้นด้วยยอมรับความพังตรงนี้ด้วย ยอมรับชะตากรรมยอมรับวิบากกรรม จนกว่านะคะ เจ้ากรรมนายเวรนะคนรักเก่าเขาจะอโหสิกรรมให้เราสิ่งที่เราจะต้องเจอความพังในชีวิต พังในครอบครัวพังในเรื่องของการงานนะเราจะหนีไปไหนล่ะนะสังคมประนามหยามเหยียดเราจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือว่าเราต้องการที่อยากจะประคับประคองความรักตรงนี้ไว้เราต้องยอมรับสิ่งเหล่านี้ นะคะและหมอดูก็บอกว่า นะ เราไม่มีทางเลือก นะ เราต้องทำ เราไม่มีโอกาสได้เลือกเพราะว่า เราได้เลือกเส้นทางชะตากรรมชีวิตมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะเป็นนะคะ คู่รักคนรักนะที่มันมาในรูปแบบของความไม่ถูกต้องอ่ะเราเลือกเส้นทางชีวิตของเรามาตั้งแต่แรกแล้วฉะนั้นเราต้องเดินไปตามชะตากรรมพรหมลิขิตนะคะสิ่งที่ทำได้ก็คือประคับประคองแล้วก็ยอมรับแล้วต้องยอมรับสิ่งที่มันจะกำลังจะสูญเสีย นะไปเหมือนเขาอ่ะเขาก็ยังต้องสูญเสียคู่รักคนรักภรรยาครอบครัวแตกแยกแตกร้าวเพราะเราเลยนะคะนี่คือจุดจบนะคะสิ่งที่เราจะต้องลงเอยในชีวิตของเรานะคะและแอปเบล ขอคำแนะนำ นะจากหมอดูครูบาอาจารย์หรือว่าเพื่อนนะหรือว่า คนที่เหมือนกับเชื่อใจไว้ใจเนี่ยนะคะแอปเบลได้รับคำแนะนำอย่างไรบ้าง คำแนะนำที่แอปเบลจะได้รับนะคะ สองเหรียญประคับประคองนะคะนะหรือแม้กระทั่ง การยอมรับว่า คนรักเก่าหรือว่า สามีเก่านะเขาจะกลับไปหาแฟนของเขาหรือเปล่านั้นนะเราก็ต้องยอมรับหรือว่าต้องปล่อยเขาไปหรือเขาจะเลือกไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เราก็ต้องปล่อยเขาไป สิ่งที่มันจะเกิดกับเรานะผลชะตากรรมที่มันจะเกิดกับเราเนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่เราได้ทำได้สร้างนะกับสามีคนนี้ เราอาจจะโสดก็ได้เราอาจจะใช้ชีวิตนะที่ดีมีความสุขก็ได้โดยที่อาจจะไปเริ่มต้นใหม่ก็ได้เขาก็ไปเริ่มต้นใหม่เราก็ไปเริ่มต้นใหม่ฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำณตอนนี้เวลานี้ยอมรับการสูญเสีย ยอมรับนะผลกรรมที่มันเกิดขึ้นยอมรับในเรื่องของ ความทุกข์ทรมานความเจ็บปวดความเสียใจ ยอมรับในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คนที่เราแย่งชิงคนรักของเขามาเขาก็ยังสูญเสียเขาก็ยังเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจฉะนั้นเราก็ต้องเจอเหมือนเขาเช่นกันนะมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้อีกแล้ว นะคะมันต้องปล่อยให้เป็นไปตามวิบากกรรมชะตากรรม นะคะมันจะมีในเรื่องของการที่ตัวของเราเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือ นะคะ อาจจะมีชีวิตใหม่นะอาจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือว่าอาจจะเจอคู่รักใหม่คนรักใหม่หรือว่าอาจจะต้องยอมทุกข์ทรมานเจ็บปวดเสียใจกับพฤติกรรมของสามีคนนี้คนรักคนนี้นะไปจนกว่านะคะเขาจะยุติกรรมนั่นเอง นะคะ คือมันมีสิ่งสิ่งเดียวนั่นแหละท้ายที่สุดมันก็ลงเอยไม่ได้สวยงามหรอกชีวิตของมือที่สามนะคะท้ายที่สุดแล้วคือไม่ได้ลงเอยกับคนนี้หรอกอาจจะไปลงเอยกับคู่รักคนรักใหม่หรือถ้าแบบมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันเขาก็อาจจะเปลี่ยนนิสัย นะคะถ้าแบบไม่ตุยจากกันก็ จากเป็นด้วยการที่ต่างคนก็ต่างไปเริ่มต้นใหม่ นี่คือผลกรรมที่จะต้องยอมรับนะคะมือที่สาม นะคือพยายามประคับประคองเต็มที่หาหนทางที่แบบอยากจะ เรียกว่า ทำให้ความสัมพันธ์ ระหว่าง ตัวเองเนี่ยกับคนรักที่แย่งชิงไปเนี่ยนะคะเป็นคู่รักเป็นคู่รักกัน นะ คือไม่ยอมเลิกไม่ยอมยุติไม่ยอมปล่อยคนรักของคุณ นะคะเรียกว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คนรักของคุณอยู่ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะอาจจะต้อง ลงเอยด้วยการพลัดพรากในรูปแบบของการที่มีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะยอมเสียสละนะยอมที่จะทิ้งไปยอมที่จะแบบคือทนไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะถึงต้องปล่อยนะคะ นี่คือชีวิตรักของ มือที่สามนะกับความสัมพันธ์ที่เขาได้ครอบครองไปแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็มีปัญหาแล้วเขาก็ไปปรึกษาหมอดูเขาก็ไปปรึกษาคนนั้นไปปรึกษาคนนี้ นะคะท้ายที่สุดแล้วคือมันก็ เป็นวิบากกรรมนั่นแหละที่เขาทำกับคุณ นะคะมันไม่สามารถอยู่ได้นานนะถ้าแบบคู่รักคนรักของคุณเนี่ย มีในบุญสัมพันธ์ที่สร้างร่วมกันกับคุณเขาอาจจะกลับมาหาคุณได้ แล้วก็ทิ้งมือที่สามไป แต่ถ้าแบบไม่ได้มีบุญสัมพันธ์ร่วมกันเขาก็อาจจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ กับใครก็ไม่รู้นะคะสิ่งนี้คือมันเป็นจุดนะจุดจบของชีวิตของมือที่สามที่แย่งชิงคนรักคนอื่นไป นะคะไม่สามารถที่จะอยู่ได้ นะคะ ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทางนะคะเห็นไหมอยู่กับความหวาดระแวง อยู่กับความที่แบบกลัวว่าคนรักของคุณจะทำตัวเจ้าชู้นะจะไปมีคนอื่นหรือว่ากลัวจะกลับมาหาคุณเนี่ยไม่มีความสุขหรอกมือที่สามอ่ะ นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ